10 เป็นต้นไป เป็นเรื่องของ BCG BCG Matrix หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ Growth Share Matrix นะ มันก็จะเป็นหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้แหละที่มี star มี question mark มีวัว มีหมาเนาะ BCG เนี่ยมันก็จะทำขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมือวิเคราะห์เครือข่ายธุรกิจ เพื่อใช้วิเคราะห์ในด้านการลงทุนเกี่ยวกับตลาด เพื่อให้ทราบถึงฐานะความแข็งแกร่งของบริษัทเมื่อเทียบกับตลาด พูดง่ายๆก็คือมันทำให้เรารู้ว่าเรายืนจุดไหนอ่ะในอุตสาหกรรม ซึ่งเขาจะใช้2เกณฑ์นะ ก็จะมีเกณฑ์นี้ก็คืออัตราการเจริญเติบโตของตลาด คือแกนตั้งของกราฟ แล้วก็ส่วนแบ่งตลาดเชิงเปรียบเทียบ หรือบางที่อาจจะเรียกว่าส่วนครองตลาดเชิงเปรียบเทียบก็ได้ ก็จะเป็นแนวนอนของกราฟ ดูลูกศรของตัวนี้ให้ดีๆนะ มันชี้ออกทางนี้นะ มันชี้ไปทางนี้นะ โอเค ตัวแรกเนี่ย Market Growth Rate เนี่ย ก็จะมีค่าตั้งแต่ 0% จนถึง 20% ถ้ามันมากกว่า 10 มันแปลว่ามันเป็น High Growth ก็คือมีอัตราการขยายตัวสูง แต่ถ้ามันน้อยกว่า 10 ก็จะเป็น Low Growth ก็คืออัตราการขยายตัวเนี่ยต่ำ ซึ่งแต่ละบริษัทเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะ บางที่อาจจะอันนี้เป็น 20 อันนี้เป็น 40 ก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าที่เราเรียนก็จะใช้เป็น 0 10 20 ตัวนี้เนี่ยถ้าจะพูดตามความเข้าใจของเขา เขารู้สึกว่ามันแปลว่าถ้ายิ่งสูงก็คือยิ่งขายดีอะแหละ ยิ่งตัวนี้สูงก็แปลว่าโอเคเรามียอดขายเยอะ ตัวต่อไปก็คือส่วนครองตลาดเชิงเปรียบเทียบตัวนี้ก็จะมีค่าตั้งแต่ 0.1x จนถึง 10x คนที่มากกว่า 1x แปลว่ามีส่วนแบ่งตลาดสูง ส่วนคนที่น้อยกว่า 1x ก็คือมีส่วนแบ่งตลาดต่ำ ตัวนี้ถ้าตามที่เขาเข้าใจมันแปลว่า คือใครยิ่งมีเยอะก็ยิ่งมีลูกค้าเยอะครองใจลูกค้าได้เยอะ มี market share เยอะ ประมาณนั้น แล้วก็ในหนังสือเนี่ยเขาก็บอกอีกว่าถ้า market share ตัวนี้เนี่ยมันยิ่งสูงเนี่ย มันทำให้ฐานะทางการตลาดระยะยาวเนี่ยสูงไปด้วย ก็คือดีแหละเนื่องจากมีลูกค้าเยอะทำให้ประหยัดจากขนาด ตัวนี้ถ้ามีเยอะก็แสดงว่าลูกค้าเยอะ แสดงว่าเราก็สามารถประหยัดจากขนาดได้ เพราะว่าเราก็ต้องผลิตออกมาเยอะๆ โอเคนะ แต่ถ้าตัว market growth เนี่ยสูง เขาบอกว่ายิ่งสูงเนี่ยก็จะยิ่งใช้ตังค์เยอะนะ ตัวนี้ยิ่งสูงก็จะยิ่งใช้ตังค์เยอะ เพื่อขยายยอดขายให้มันเป็นอย่างนั้นต่อเพื่อรักษาส่วนของตลาด หรือง่ายๆก็คือยิ่งสูงก็ต้องยิ่งใช้เงินในการรักษาลูกค้าเนี่ยเยอะขึ้นไปด้วย โอเค ต่อไปก็มาดูแต่ละตัวในช่องกันว่ามันหมายความว่ายังไงบ้าง โดยแต่ละช่องเนี่ยส่วนมากมันก็จะแบ่งครึ่งของมัน แล้วก็แบ่งเป็นแข็งแรงกับอ่อนแอ อ่อนแอเนี่ยจะอยู่ทางขวา อ่อนแออยู่ทางขวา แข็งแรงจะอยู่ทางซ้าย ยกเว้นดวงดาวหรือว่า star เนี่ยจะไม่ได้แบ่งเป็นแข็งแรงหรือว่าอ่อนแอ star ก็คือ star ก็คือแบบดีดีอยู่แล้วไม่มีแข็งแรงไม่มีอ่อนแอ ตัวแรกก็คือ question mark เนี่ยธุรกิจที่อยู่ในช่องเนี้ย ส่วนมากจะเป็นธุรกิจที่เข้ามาใหม่ เพิ่งเข้ามาในตลาด พอเข้ามาปุ๊บ market growth เนี่ยสูงพุ่งเลย 10-20% เพราะว่าเหมือนแบบคนอาจจะเห่อหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าเพิ่งเข้ามาในตลาด แต่ว่า market share ก็ยังไม่สูงมาก เพราะว่าเพิ่งเข้ามาเนาะก็ยังไม่ได้มีความแบบรู้จักอะไรมาก แต่ถ้าดันตัวเองให้ไปที่ question mark แข็งแรงได้ก็จะมีโอกาสที่จะไปเป็น ดาวจรัสฟ้าได้ ถ้า market share สูงขึ้นทำให้ market share มันสูงขึ้น ก็สามารถดันตัวเองไปสู่ดาวได้ โอเคนะ ตัวที่สองก็คือดาว ดาวจรัสฟ้าก็คือ ได้รับทั้งความนิยม แล้วก็ยอดขายก็ดี ความนิยมก็ดีก็คือดีดีไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็คือเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนก็อยากจะไปอยู่แหละเนาะ แต่ถ้าเงินไม่พอ เงินไม่พอ ที่จะแบบรักษาลูกค้าไว้ ก็จะตกมาเป็น cash cow ได้เหมือนกัน คนที่อยู่ในธุรกิจนี้เนี่ยก็ควรที่จะทุ่มเงินให้กับโฆษณาประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้อยู่ในจุดนี้ต่อไปให้แบบนานที่สุดแต่ถ้าเงินไม่พอก็จะมีโอกาสตกมาที่นี่ได้ ตัวที่สาม cash cow ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบว่าดีเลยนะ ถึงแม้ว่าแบบยอดขายจะไม่ได้พุ่งเหมือนอยู่บนดาว แต่ว่าส่วนครองตลาดก็ยังสูงอยู่ ยังมีลูกค้าทั้งเก่าทั้งใหม่มาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง ในหนังสือบอกเลยว่าถ้าอยู่ในจุดจุดนี้เนี่ย อยู่ตรงน้องวัวเนี่ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องโฆษณามากก็ได้ จะได้ไม่ต้องดึงดูดคู่แข่งหน้าใหม่ให้มาอยากทำตาม ถ้าเป็นน้องวัวนะ ก็อยู่เฉยๆก็โอเค แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเป็น วัวทำเงินเนี่ย วัวเนี่ยเป็นถุงเงินถุงทองขององค์การเลย ก็คือเราสามารถเอาเงินเนี่ยไป ลงทุนกับหน่วยธุรกิจอื่นได้ อย่างสมมติเราขายน้ำเปล่า น้ำอัดลมน้ำแดงเนี่ยเราก็อาจจะ แบ่งเงินจากน้ำเปล่าไปให้น้ำแดงบ้างก็ได้ แต่ก็ต้องระวังเพราะว่าอาจจะไม่ได้รับความนิยมตลอดไป ก็อาจจะกลายมาเป็น dog ก็ได้ หรืออาจจะกลับไปเป็น question mark ตั้งแต่แรกเหมือนเดิมก็ได้ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วก็ มันก็จะมีกลยุทธ์ที่จะมาตอบคำถามว่าแบบเราต้องใช้กลยุทธ์อะไรอะไรเงี้ย อยู่ที่หน้า113เขาก็เขียนไว้ให้หมดแล้วว่า ถ้าอยู่ช่องไหนใช้กลยุทธ์อะไร เขียนไว้เป็นภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าข้อสอบออกเป็นภาษาไทยก็ไปแปลกันมาด้วย อันแรกก็คือกลยุทธ์สร้างหน้า113นะ build strategy ตัวที่อยู่ในบิวก็จะมีนี่ question mark แข็งแรง อันเดียว กลยุทธ์สร้างเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งว่ากลยุทธ์เพิ่มการลงทุน ถ้าใครอยู่จุดนี้ก็คือ เพิ่มการลงทุนเลยทุ่มโฆษณาจัดโปรโมชั่น ก็คือสร้างดันตัวเองดันตัวเองจะได้ไปอยู่ดาวไงก็คือดัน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 เพิ่มการลงทุนทุ่มโฆษณา อันที่สองก็คือกลยุทธ์การรักษา hold strategy hold ก็มีน้องดาว แล้วก็มีน้องวัวที่เป็นโฮวัวแข็งแรงอะนะ กลยุทธ์รักษามีอีกชื่อหนึ่งว่ากลยุทธ์ป้องกันก็จำไว้ทั้งสองชื่อเลยเผื่อมันจะออกทั้งสองชื่อเนาะ ถ้าคนที่อยู่ในจุดโฮเนี่ย จุด น้องดาวกับน้องวัวแข็งแรงเนี่ยก็ควรที่จะรักษา market share ไว้ เรามีลูกค้าเยอะเราก็ควรจะรักษาลูกค้าไว้ โดยอาจจะ ทำโดยการที่เรารักษาคุณภาพสินค้าให้มันเป็นอย่างนั้นนานๆก็ได้ ต่อไปคือกลยุทธ์เก็บเกี่ยวหรือว่า harvest strategy harvest ก็มี วัวอ่อนแอ น้องหมาอ่อนแอ แล้วก็มี question mark อ่อนแอ ที่ใช้ harvest harvest ก็คือ คนที่อยู่ใน harvest ควรจะเก็บเกี่ยวตังค์ให้ได้มากที่สุด harvest แปลว่าเก็บเกี่ยวอะเนาะก็คือเก็บเกี่ยวตังค์ให้ได้มากที่สุด ควรเพิ่มกระแสเงินเข้ามาในระยะสั้นๆ เช่น อาจจะตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกบ้าง ลดค่าใช้จ่าย ไม่เพิ่มพนักงานเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยพยายามเก็บเงิน พยายามเก็บเงินนะ ถ้าอยู่ช่วงนี้ ถ้าอยู่ harvest นะ อันสุดท้ายก็คือ divest กลยุทธ์ถอนตัว ง่ายๆก็คือ ถอนตัวออกจากอุตสาหกรรมไปเลย ขายต่อไม่ไหวแล้ว ยื้อยื้อไม่ไหวแล้ว เก็บไว้ก็เปล่าประโยชน์ ขายธุรกิจน้ำแดงทิ้งดีกว่า จะได้เอาเงินเนี่ย ไปจุนเจือกับธุรกิจอื่นของเรา ไปจุนเจือธุรกิจน้ำอัดลมน้ำเปล่าของเราได้ ประมาณนั้น Divest ก็จะมีน้องหมาอ่อนแอ แล้วก็ question mark อ่อนแอ question mark อ่อนแอเนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้ทั้งสองกลยุทธ์ก็คือ harvest แล้วก็ divest ที่มันใช้สองกลยุทธ์ก็เพราะว่า เข้ามาแรก ๆ เนี่ย เข้ามาในอุตสาหกรรมแรก ๆ เนี่ย ก็จะต้องเก็บว่าเก็บเกี่ยวก่อน เก็บเกี่ยวก่อน แต่ถ้ามันไม่ไหว มันก็จะต้องออกจากอุตสาหกรรมไป ถ้าเรายังทำอะไรแล้วมันก็ไม่ขึ้นไปที่อื่นสักทีก็divest เถอะ ขายทิ้งเถอะ โอเค ต่อไปนะ ก็เป็นอันนี้